อัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางปี 2567 เดือนไหนรับวันที่เท่าไหร่ดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้ว ในคลิปนี้นะคะ มีตารางปฏิทินการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กผู้พิการผู้สูงอายุมาฝากกันสำหรับในปี 2567 นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกันยายนจะได้รับวันไหนบ้างดูคลิปนี้ให้จบนะคะ บันทึกคลิปนี้ไว้ดูได้ตลอดทั้งปีเลย และถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ ซึ่งวันในการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะเป็นวันเดียวกันนะคะกับที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพผู้พิการมีการจ่ายด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากที่ในเดือนนี้นะคะ วันที่ 8 ธันวาคมเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินกันไปแล้วนะคะ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ เดือนหน้าค่ะ เดือนมกราคมปี 2567 จะได้รับเงินกันในวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ รับเงินกันวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมรับเร็วขึ้นนะคะ รับในวันที่ 8 มีนาคม เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม รับในวันที่ 10 นะคะ เดือนสิงหาคมรับเร็วอีกแล้วนะคะ รับกันวันที่ 9 สิงหาคม และในเดือนกันยายนนะคะ ก็รับกันวันที่ 10 กันยายนนั่นเองนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นขึ้นปีงบประมาณใหม่นะคะ ก็จะยังไม่ได้มีวันมาบอกทุกคนนะคะ แต่ก็เป็นไปตามปกติเลยว่าจะเข้าทุกวันที่ 10 แต่ถ้าวันที่ 10 เนี่ยติดวันหยุดก็จะเลื่อนมาจ่ายให้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่ลงทะเบียนนะคะ รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ เงินผู้พิการเงินผู้สูงอายุตอนนี้ทางภาครัฐเนี่ยได้เปิดให้บริการนะคะ เช็คสถานะนะคะ ตรวจสอบการจ่ายเงิน การรับเงิน เบี้ยยังชีพของตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะ ง่ายมากเพียงแค่โหลดมาลงทะเบียนนะคะ ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักทำตามขั้นตอนนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบเบี้ยยังชีพของเราได้ในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ตารางในคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถเก็บไว้ดูได้เลยค่ะ มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปข้อมูลใหม่ๆมานะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ